สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องย่างเล่นบรรยากาศอีสานยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ไอ้ฝนหยุดพี่น้องฝนหยุดก็เลยย่างออกมาเบิ่งเสียงเสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้องพาพี่น้องก็เบิ่งเสียงกบเสียงเขียดบรรยากาศอีสานบรรยากาศอยู่บ้านนี่พี่น้องยามมื้อแลงค่ะ เห็นทางกัน
ตกหมดมือเลยพี่น้อง
ตกวนมือพี่น้อง ไปเก็บเห็ด <laughs> ไปเก็บเห็ดตากฝนบ่ได้ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อันมันถ่ายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
มันตก แรง
ฝนตกแห้งโอ้ยไปเก็บเห็ดตากฝนจะเป็นมันเมื่อยพี่น้องไปแตะเช้ากลับมาก็เกือบ4 โมงแลงพี่น้อง4 โมงกว่า4 โมงแลงกว่า โอ้ยหนาวคักหนาวแน่พี่น้องเขาจะเอาผ้าไปมันหลาย
แก อันนี้แล้ว
บ่ได้ถ่ายเอาถือโทรศัพท์ไปอย่างดีพี่น้องบ่ได้ถ่ายเลยค่ะฝนตกแห้งเนาะค่ะ
ว่าได้มาแล้ว
บ่เกินนั้นโทรศัพท์สิเปียกบ่กล้าถ่าย อันฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อจักสิเฮ็ดอีหยังสู่พี่น้องว่างว่ามีคลิปสิลง <laughs> ไปเก็บเห็ดก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องฝนมันตกแห้ง ตรงบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องมึงย่างลงทุ่งนาฝนหยุดตกแล้ว
ย่ำน้ำอย่าย่ำน้ำ
คือสิตกไอ้ตอนแรกอีกบ่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ
เขากำลังใกล้เขียวแล้ว
มากินข้าว
งอใครกันเยอะสามเงิน
ไม่รู้ว่างัวไผ
แล้วก็มันเอาออกมาจากตรง
พี่น้อง
งัวเรางัวยายสัน
บ่รู้ พี่น้องแหลมาอีกแล้วค่ะ ขึ้นมาอีกแล้วแหลมาอีกแล้วตกเบิดมือพี่น้องสองมือสองคืนแล้ว ช่วงนี้มันหยุดนะพี่น้องเนาะก็เลยพาพี่น้องย่างออกมาเบิ่งทงไห้ทงหน้า
ไปย่ำอย่าไปย่ำน้ำเอ้
ภูมิใจ สวัสดีครับ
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 เงยหน้าขึ้นตัวลูก
สวัสดีครับ
สิไปไส
จะไปนี้
ไปนี่ <laughs>
เจ้าล่ะ
เฮ้ยอยากเคี้ยวให้นี่ลูกอยากเคี้ยวให้จังไหน เฮ้ยอยากเคี้ยวกันนะ <laughs> คลิกการ์ตูน มาฟังเสียงเขียดห้องหลายพี่น้อง ฝนตกอันอยู่แต่น้ำก็บ่ได้หงหรอกค่ะ แต่ก็ดินก็ซุ่มเนาะค่ะ
อย่าไปย่ำ ตรงนี้พอ
บ่เห็นมีน้ำพี่น้องหง
จะไปไหนอีกอ่ะ
หงอ้อเจาะเอ๊ะแจ๊ะ
ฮะ
นั่งมื้อนี้ละมัด เดี๋ยวพี่น้องได้ยินเสียงกบเสียงเขียดห้องบ่ค่ะ มาไต่กบอยู่มื้อแลงเนาะ <laughs> ฝนก็แลคือมาอีกแล้วค่ะเบิ่งท้องฟ้า คือมาอีกแล้วคิดว่าสิตกอยู่ดอกค่ะมื้อแลงนี่ ตรงนี้ค่ะแล้วมันขึ้นมาทางนี้แหละค่ะมึงนะ ไปเก็บเห็ดโอ้ยฝนตกแห้งแห้งคักเลยค่ะฝนตกไปแต่นั้นเขาเจ้าก็มันพาไปแล้วพี่น้องเขาเจ้ามาเอิ้นถ้าบ่ไปก็จังได้บวก <laughs> ก็เลยไปน้ำเพิ่นฝนมาตกห้ามคิดว่าฝนสิบ่ตกอีกแล้วค่ะ ฝนตกห้ามเปียกหนาวบ่สั่นค่ะหมุนป่า ป้าพี่น้องเสียงเขียดห้องหลายเสียงเขียดจ้าหน้า พี่น้องได้ยินบ่ค่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้องตอนนี้ พี่น้องฟ้าฝนก็แลมา คือมาคิดว่าสิตกอีกอยู่ดอกค่ะนี่ พี่น้องเสียงน้ำกระบ่น้ำกระหงเอาเจ้าไอ้แจ๊ะพี่น้องนะ
หมา
พอเขาได้ดีใจเนาะค่ะ
อย่าไปเล่นมันเดี๋ยวมันกัด
จากสิลงคลิปยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่มีคลิปสิลง
มันจะรับฟัง
บ่มีเรื่องสิถ่ายว่าสิไปถ่ายเก็บเห็ด
ทำ
ก็ฝนตกค่ำก็ถ่ายบ่ได้เนาะค่ะ
มันกัดเดี๋ยวมันกัด
ทำนะ
เออมันจะกัด
เจ็บน้ำหน่อยไปเลย
ภูมิใจกินข้าวไป
จับมือ
ภูมิใจ ภูมิใจกินข้าวไป
กินข้าวแล้ว
ข้าวกับหยัง
ข้าวกับไก่
กับแกงกับไก่ถึงปลากินแกงเห็ดบ่
ไม่
ทำไม
มันเตะ
ฮะ
มันจะปวดท้อง
มันจะปวดท้องกินแกงเห็ดมันก็สิปวดท้องลูก
ตึง
ไปยัง
มันตะโกงมาจะกินเย็นนี่ลูกจะอะไร
ที่จะกินยินดีลูกตาบ่ได้
มาจะ กินนี่แกโอ้ยอะไรนะ
ใช่
แมงปอลูกแมงปอ
ฉันจะตักแมงฟองแอบ
ฉันจะจับแมงปอพะนะ
ช่าง
เฮ้ยหมาดิลูกหมาที่กัด
เดี๋ยวหมาจะกัดลูกไปมันจะไปนู่น
จับบ่ได้เดี๋ยวลูกมันบิน ไอพี่น้องมื้อนี้
แมวมันจะไปไหน
มันจะบินไป
ไปมันจับ
ไม่
เร็วๆนี่มันก็บินไปนี่
ไม่
เอาภูมิใจร้องเพลงให้แม่ฟังกันนะ เอากี่โมงแล้วก็ได้ เร็วๆ
ไปนู่นมันไปทางนู้นแล้ว เดี๋ยวหมากัดไป
หมา มันนั่งเฝ้า
เดี๋ยวหมากัดลูก
ถน นพี่น้องเอ้ยถนนในตำนาน
ไป
ฝนตกลงมาก็จื้นหมด
อยากไปทุ่งนา
ฮะ
อยากไปทุ่งนา
ไปไม่ได้
ไปได้
ไปใส่ท้องนา
หมามันจะกัด
อยากทอง
มันง่วก็ลงไปกินข้าว
ไม่ได้
นู่น
อ๋อทางฝนพี่น้องแหละมาบ้างไง
ไปตรงนู้น จะให้หมากัดเลยว่ะกัดมือสะบัดมือ
สิทายเอียงสู้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย
อยากไปกัน
มาทายกี่พ่อนมีน้องร่องเนาะค่ะพ่อนให้หายคิดฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะ
พาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
จังสิทายเอียงสู้เบิ่ง ช่วงนี้ก็เว้นระยะเฮ็ดไว้ก่อนค่ะ บ่ได้ไปเก็บฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกก็ไปเก็บบ่ได้ไปเก็บแล้วก็ทายก็บ่ได้เนาะค่ะแบกหนักไปโอ้ยแบกกล่องไป สะพายกล่องสะพายกิมบอลไปจะว่าหนักก็ทายบ่ได้ บรรยากาศตอนว่าพี่น้องมังเขาเขียวงามคักเลยค่ะ พี่น้องเฮา ย่างกลับบ้านค่ะวันนี้ออกมาย่างออกเบิ่ง ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดห้องเนาะพี่น้องมันม่วนดี <laughs> ได้ออกมาเบิ่งธรรมชาติบ้านๆเฮาเนาะค่ะ
นั่นงัวไปกินเขาแล้ว
โอ้พี่น้องหมองมีน้ำหงอยู่ตัวนี้นี่มีน้ำอยู่ค่ะหมองมีกับหมองบ่มีเนาะค่ะ
งัวไปใจไว้ไปกินเขาฮะ
พอมีน้ำอยู่ค่ะฝนตกมาเบิ่งนี่
แบ่
ถ้าตกอีกจัก2 มื้อเนาะค่ะก็สิได้น้ำเต็มงานหน้าอยู่ดอก
ว่า
เขา
ที่ทำตรงนี้
ได้น้ำก็เด้อมีน้ำหงแรงมาไต่เขียด ไต่กบไต่เขียดเนาะค่ะ
โอ้ย
ว่าพี่น้องกลับบ้านค่ะวันนี้ค่ำแล้วเนาะค่ะ อันขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะพี่น้อง ไอ้มาหาพ่อกันหายคิดฮอดเนาะค่ะพี่น้องว่ามีแนวลงคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกันลูกสวัสดีครับกันแล้ว
แต่งก็มันยัง
ครับ
คุณใจสวัสดีครับไหมลูก
สวัสดีครับก่อนแล้ว
คุณใจสวัสดีครับ
สวัสดี
ดีครับ
สวัสดีครับ
เงยหน้าเบิ่งยิ้มหวาน ยิ้มหวาน พี่แม่เบิ่งแม่พี่แม่เบิ่งกล่องเงยยิ้มหวาน
งัวไปกินข้าวแล้ว
บ๊ายบา ย
งัวไปกินข้าว
พาพี่น้องกลับบ้านค่ะบัดนี้ ก็สิถ่ายหยังสู่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาถ่าย <laughs> ถ่ายธรรมชาติยางเบิ่งธรรมชาติฝนตกนี่แหละค่ะ พี่น้องกลับบ้านเขางามงามพี่น้องไว้ทำบรรยากาศไว้พี่น้องในงามคักเลยค่ะถ่าย
เบิ่งอะไร
เขียวงามคักเลย
ฮะ
ไปพี่น้องบ๊ายบายเนาะค่ะ คุณใจบ๊ายบายอีกรอบลูกบ๊ายบายอีกรอบ
ไปแล้ว
จุ๊บจุ๊บ <laughs> แหลมาแล้วพี่น้อง แหลมาแล้ว <laughs> คนแหลมาแล้วค่ะ ตกค่ำคักๆแล้วค่ะบัดนี้ พี่น้องกลับบ้านกลับบ้านแหลมาแล้วค่ะมืดมาแล้วคือมาแล้ว